สายตาสั้นเทียมก็คือเหมือนกับว่าเขามีภาวะเพ่ง อีกกรณีหนึ่งก็คือการได้แว่นที่เราไปตัดมามีค่า over เกินกว่าความเป็นจริง การที่จะช่วยเขาต้องค่อยๆถอยค่าสายตาลงมา บางทีเนี่ยติดเพ่งเกิดจากการที่เรามีการมองใกล้เยอะๆ แล้วมันก็จะมีค่าสายตาเพ่ง อีกกรณีหนึ่งก็คือสายตาเราสั้น 100 แต่ว่าตัดแว่นสั้น 150 แล้วใส่แว่น 150แบบไปนานๆ สายตาเราจากสั้น 100 ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเราไปจำแล้วก็เพ่งเพื่อให้ค่าสายตาที่เราใช้อะ150 มันชัด มันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดภาวะสายตาสั้นเทียมขึ้นมา การที่จะช่วยเขาเนี่ยก็คือเราจะต้องค่อยๆถอยค่าสายตาลงมา ตอนแรกอะคนไข้อาจจะไม่ชอบ เพราะว่า 150 แล้วเรา drop ลงมา 100 เนี่ย ยังไงเขาก็ต้องบอกว่าแว่นเราไม่ชัด แว่นเรามัวอยู่แล้ว เราก็จะต้องบอกเขาว่าช่วงแรกอาจจะไม่ชัด แต่ว่าพอเขาคลายเพ่งได้แล้ว เขาก็จะกลับไปสู่ภาวะสายตาสั้น 100 ของเขาปกติได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ 150 ไปตลอด จะทำให้เขาไม่มีอาการปวดล้าตา แล้วก็สายตาที่เขาใช้จริงอ่ะมันก็คือแค่ร้อยเดียว ไม่ต้องไปใส่เกินที่มันเป็น 150 ถึงจะชัดก็จริงนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นสายตาสั้นเทียมตามมาทีหลังก็ไม่คุ้มกันสุขภาพตาเนาะมันก็ต้องรักษาแล้วก็ดูแลเขานิดนึง